ก็โอเคนะผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมฟิลิกโชในเกม Stickman Dragon Fight นั่นเองครับผมใน chapter ที่3 part ที่4ใช่แล้วไปเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาบิจิต้านะ ใช่
Ready. Fight.
เอ้า เลือกเวจิต้าร่างที่4มาไม่ใช่เหรอ บิจิต้าซุปเปอร์เซียทำไมได้ตัวนี้ล่ะ โอ้ย โดนสวนเอาดิเอาคืนไป ทำไมห้าเอ้ยไกลเกินไปแล้ว อะไร ส่งแขกแล้วก็ดันบิเอ้ยเอ้ยอ้าวบิงโอ้ย ฮ่าไม่ต้องปลุกมา ทำไม ฮ่าบอกได้เว้ย อ๋อเอ้ยมันไม่ได้ออกไปวะ เด็กที่ดีจ้าร่างธรรมดาก็ สวยอยู่แล้วนะ
KO. You win.
ก็เดี๋ยวเราจะกลับไป เปลี่ยนตัวนะเป็นเจ้าซูเปอร์เซียร่าง4นะ เสร็จแล้ว นี่ตัวนี้ มาต่อเลย
Ready.
โอเคมาละ นี่มาแล้ว เอ้ยไม่มีเอ้ยเอ้ยกดไม่ติดโอ้ย เจอมันม่วงมา อะ อะ อะไรกัน เอาไป เอาขึ้นไป ระเบิดเลยฮะ
KO. You win.
ยูวินนะ เจอกับบอสตัวน้อยอะ เจอบอสตัวน้อยนะ ไป
Ready.
เจอกับ
Fight.
วันพันแมน ตัวเขียวโอ้โห โอเคไอ้นี่มันชอบเปิดไอ้นี่นะนะอีกแล้ว ไม่เป็นไรเราพุ่งไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เอาคืนมา ยักษ์กินมุมมุ้ยโอ้บอกไม่ทัน ตายไป เอาคืนไป บล็อกเอ้ยบล็อกไม่ทันมา โอ้ย ตีไม่โดนเลยเว้ย เข้าไปมันต่อยนี่ครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วคอมโบโอ้ยคอมโบไม่ได้ เราขึ้นไม่โอ้ยไม่ทัน เด้งไปหนึ่งทีเอ้ยเนี่ยทีนี้เด้งโอ้ย แค่นี้พออยู่แล้ว ต่อยสักมาสองหมัดแล้วก็พันตีเข้ามา แตก
KO.
โอ้โหเท่เกินนะเบจิต้า
You win.
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตัดจบละครไทยสวัสดีครับ